สวัสดีครับ ลุงแว่นมาอีกแล้ว วันนี้ขอ อ่า ขอเม้าท์มอยหนังไทยนิดนึงนะ ก็จริงๆเป็นคนก็เป็นคนที่ชอบดูหนังไทย เอาพูดง่ายๆว่าเป็นคนชอบดูหนังอะ หนังทุกเรื่องหนัง แนวไหนก็ดูหมด แต่ เราก็สนับสนุนหนังไทยเนาะ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ วันนี้มีโอกาสได้ดูบั้งไฟสไลเดอร์ ก็ คือก็เป็นหนังไทยเรื่องหนึ่งอ่ะ มัน คือด้วยความที่เราก็คิดแล้วว่ามันต้องเป็นหนังที่แนวตลกตลกอ่า หนังที่ว่าด้วยเรื่องของ อ่า เจ๊เจ๊กระเทยสี่คนกับ หนึ่งผู้หญิง แท้หนึ่งคน ร่วมกัน ไปทำบั้งไฟที่จะเข้าแข่งขันในงานบุญบั้งไฟ อ่า มันมีเหตุที่น้องทำให้น้อง อ่า ทำให้แก๊งนางฟ้าทั้ง ทั้งห้าคนเนี้ย ทำบั้ง ทำบั้งไฟก็ อ่า สปอยไปเลยละกันเนาะว่า อ่า ตอนแรกหมู่บ้านนางจะได้เป็นตัวแทนของนางรำ เอาไปแข่งรำ แล้วก็พวกนางก็ซ้อมกันมาเป็นปี แล้วนางก็โดนตัดหน้าโดย โดยลูกสาวของเซียนที่ทำบั้งไฟ นางก็เลยแค้น พอแค้นเสร็จปุ๊บนางก็เลยคิดจะทำบั้งไฟ เออ เพื่อไปแข่งกับค่ายเซียนนั้นแหละ เออ ก็ ก็มันเป็นเรื่องราวสนุกสนุกโปกฮาดี แล้วก็ เออ คือ คือหลายๆคนคงเข้าใจอะ ฟีลลิ่งของการที่เอากระเทยมาทำเป็นตัวตลก มัน อันนี้ไม่ได้บูลลี่ คือ คือมันก็รู้สึก เราก็รู้สึกอะเนาะ เราก็เป็นคนหนึ่งใน ในแบบนั้นน่ะนะ มันก็มีทั้งอารมณ์ตลก มันก็มีทั้งชีวิตที่ตลก แต่มันก็มีชีวิตที่เศร้า อา แต่คือดูแล้วมันมีความสุขอะ ดูแล้วมันน่ารักอะ ดูแล้วแบบ เออ เจ๊ๆทั้งสี่คนเนี้ย คือนางมี character นางมีอะไรที่ ที่แบบชีวิตนางจะไม่มีความทุกข์เลยเหรอ <laughs> นั่งดูไปหัวเราะไป คือแบบเป็นหนังที่ทำให้หัวเราะและอารมณ์ดีมาก มาก เรื่องนึงเลยจริงๆ หนังยาวประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็เลย มัน มันก็ไม่ได้ยาวมากมายอ่ะ แต่คำว่า ความเป็นชั่วโมงครึ่งแล้วเราต้องนั่งหัวเราะหลายๆ หลายๆมุกหลายๆอะไรเงี้ย มุกสามบาทห้าบาทมีหมด มีทุกมุก มุกลึก มุก มุกตื้นมีหมด อันนั้นก็ตลกดีอ่ะ มันก็เลย มันเป็นตลกสถานการณ์ด้วยอ่ะ มันก็เลยดูแบบ พอมันดูมีความสุข มันก็เลยรู้สึกแบบ โอ้ ทำไมเวลาผ่านไปเร็วจัง แป๊บเดียวหนังจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลุงว่า เอ่อ มันก็ เราน่าจะอุดหนุนหนังไทยกันเนาะ เรา เราคนไทย คืออาจจะมองว่า เอ้ย หนังไทยเป็นอะไร หนังอีไม่อยากดูหนังไทย อีหนังไทยไร้สาระหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาเงินไปทุ่มกับการดูหนังใหญ่ๆ หนังบล็อกบัสเตอร์ หนัง หนังที่แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย หรือ มัน มันก็โอเค อันนั้นเข้าใจด้วย ด้วยเรื่องของ ตั๋วหนังที่ค่อนข้างจะแพงในยุคปัจจุบันนะ แต่จริงๆหลายๆคนก็มีตัวช่วยเยอะนะ อย่างเช่นลุงที่บอกว่าลุงดูหนังได้ทุกเรื่องเลยจริงๆอ่ะ อ่า ก็ ก็อย่างที่ว่ากันเนาะ หนังใหญ่หนังเล็กหนังอะไรลุงดูหมดเลย เพราะอะไรอย่างที่ว่าแหละ เพราะว่าลุงใช้บัตร ลุงมีตัวช่วย ลุงก็เลยได้ดู นี่ลุงไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ลุงก็โฆษณาให้เขาอยู่บ่อยๆ คือลุงมี M-Pass M-Pass คือการที่คุณจ่ายรายเดือนในการดูหนังใช่ไหม อ่า ของลุงเป็น Platinum คือดูได้ทุกสถานที่ในเครือเมเจอร์เลย สยามภาวลัย เอ็มควอเทียร์ ไอคอนสยาม แล้วก็โรงหนังในเครือเมเจอร์และ อี จี วี ทั้งหมด อ่า ของลุงบัตร สี่ร้อย ต่อเดือน ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะ สามร้อย ต่อเดือน แต่สำหรับถ้าคนที่บ้านอยู่ในโซนที่อยู่ใกล้กับโรงหนังเมเจอร์ อ่า คือหรือ หรือไม่คิดจะมาดูหนังในโรงหนังสไตล์แบบสยามพารากอนหรือไอคอนสยามหรือ เอ็มควอเทียร์ ก็จะดูเฉพาะเรื่องแถบเมเจอร์ คือดูในเมเจอร์กับ อี จี วี เท่านั้นเนี่ย บัตรของคนทั่วไปจะอยู่ที่ราคา สามร้อย บาท และบัตรของนักเรียนนักศึกษาจะอยู่ที่ สองร้อย บาท เห็นไหม มันเป็นตัวช่วยที่แบบคุณต้องจ่ายรายเดือนน่ะ พอคุณจ่ายรายเดือนแล้วคุณก็จะได้ดูหนังเยอะๆอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ชอบดู บางคนบอกว่า อุ๊ย จ่าย สามร้อย เลือกดูแต่เรื่องใหญ่ๆ เดือนนึงดูสามเรื่องก็คุ้มแล้ว อ่า จริงๆ ดูสามเรื่องก็ตกเรื่องละร้อยคุ้มแล้ว บางคนอย่างลุงกับน้อง น้องสาวอีกคนสองคน สามคน สี่คน น้องที่รู้จักกันเนี่ย ก็ดูกันแบบจ้าละหวั่นอ่ะ เออ จริงๆนะ ลุง ลุง ลุงบอกว่า อย่างลุงดูทุกเรื่องเงี้ย น้องสาวคนหนึ่งที่ทำการค้าขาย เปิดร้านอาหาร นางก็จะปิดร้าน แล้วก็ไปดูช่วงเย็นๆค่ำๆ ก็ดูทุกเรื่องเหมือนกัน หรืออย่างน้องชายคนหนึ่งที่เป็นช่างภาพตามติ่งศิลปินอย่างเงี้ย เขาก็ดูใช้คำว่าไม่ทุกเรื่องดีกว่า แต่ก็ดูหนังใหญ่ๆแทบจะทุกเรื่องที่เข้า ส่วนหนังเล็กๆ หนังย่อยๆ หรือหนังบางเรื่องที่ไม่น่าสนใจเขาก็จะไม่ดู อ่า อันนั้นไม่แปลก ไม่ ไม่ได้ มันเป็นการไม่บังคับกันอยู่แล้วเนาะ ก็แต่เขาก็สมัครของบัตรในแพลตินัมเหมือนกันก็ สี่ร้อย เหมือนกัน อ่า คำว่า สี่ร้อย ถ้าดูหนังเดือนหนึ่งสี่เรื่อง คือเรื่องละร้อยคุ้มแล้ว แต่ถ้าดูหนังเดือนหนึ่งแปดเรื่อง ตกเรื่องละห้าสิบบาท ยิ่งคุ้มกว่า แต่ถ้าดูแบบตะบี้ตะบันดูเหมือนลุง ลุงดูเดือนหนึ่งสามสิบเรื่องอย่างเงี้ย สี่สิบเรื่องถ้าเกิดเข้าเยอะขนาดนั้นก็ดู ก็ถ้าดูสาม ดูสี่สิบเรื่องตกเรื่องละสิบบาท ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้น ก็ลุงถึงบอกว่าหนังไทยถ้าเกิดคนไหนที่ที่มีตัวช่วยหรืออะไรเงี้ย เข้าไปดูหนังไทยกันนะ มันก็สนุกมันก็ปรับอารมณ์ดีเหลือเกิน เนี่ยบั้งไฟสไลเดอร์ลุงเพิ่งมาดูวันนี้ วันนี้วันเสาร์ที่สิบสี่ หนังเข้าตั้งแต่วันพฤหัสแล้วแหละ แต่ก็พอดีไม่ไม่ว่างจริงๆอ่ะ ก็เลยนี่มาดู วันนี้ลุงดูสองเรื่องคือบั้งไฟสไลเดอร์เรื่องหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องนึงจะเป็นหนังฝรั่งที่จูดี้แดนซ์เล่น อ่ะเรื่องอะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละเรื่องอะไรสักอย่างอ่ะชื่อยาวๆ <laughs> เออก็ คือลุงใช้แบบดูสองเรื่องต่อกันแหละแล้วก็แบบเป็นโรงเดียวกันด้วยนะดูโรงที่สิบสี่แต่หนังคือเหมือนกับว่าหนังสองเรื่องนี้มันแบ่งแบ่งโซนแบ่งช่วงเวลาในการฉายแบบรอบสลับรอบกันลุงก็เลยมาแล้วก็ดูสองเรื่องรอบแรกดูบั้งไฟสไลเดอร์อีกรอบหนึ่งก็จะไปดูหนังฝรั่งซึ่งมันก็จะเป็นรอบที่ต่อกันเลยโรงเดียวกันเลยที่นั่งเดียวกันอีกต่างหากนะครับก็ โอเค ก็ขอให้คะแนนเรื่องนี้แล้วกันนะ อ่าจริงๆมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ ที่มันยังติดๆขัดๆในใน ด้วยระยะเวลาในชั่วโมงครึ่งเนี่ยแล้วมันก็มีปมมีประเด็นอะไรที่มัน เรารู้อยู่แล้วแหละว่าคือหนังมันเดาง่ายอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเราจะแก้ปมปมบางปมได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีบางอย่างที่ที่มันก็นิดๆหน่อยๆเนาะแต่ก็หนังไทย แต่มันสนุกนะสนุกจริงๆสนุกมากอยากให้อยากให้ไปดูกันนะมันหัวเราะกันดีจริงๆก็ โอเคคนไทยเนาะดูหนังไทยช่วยอุดหนุนหนังไทยหนังไทยจะได้ มีโอกาสได้ผลิตขึ้นมาฉายเยอะๆนะครับโอเคก็วันนี้ลุงก็เดี๋ยวลุงจะเข้าไปดูหนังรอบต่อไปแล้วเอาอันนี้ดูจบออกมาเข้าห้องน้ำมาเสร็จปุ๊บก็มาเม้าท์มอยหนังไทยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเนี่ยจะเข้า อีกห้านาทีหนังเข้าฉายแล้วรอบทุ่มหนึ่ง โอเคก็วันนี้ลุงฝากไว้ด้วยนะครับบั้งไฟสไลเดอร์สนุกแน่ๆรับประกัน